พี่น้องครับเช้านี้เราก็ได้ปล่อยเป็ดปล่อยไก่แต่เช้าเลยนะครับ มาพบบรรยากาศเย็นๆสบายๆครับ ให้เจ้าลูกเป็ด ได้หากินครับ หากินหญ้าอ่อนนะ ปกติจะไม่ออกมานะครับชุดนี้ เริ่มโตแล้วครับพี่น้องครับ ส่วนตัวเล็กๆก็ตามมาครับมีอยู่ตัวหนึ่งตัวเล็ก วิ่งตามพี่เข้ามา มีชุดนี้ ประมาณ20กว่าตัวชุดนี้ มีอีกอยู่ข้างในเล้าก็มีนะครับ ตัวไหนดื้อหน่อยแข็งแกร่งหน่อยก็จะเดินออกมา หากินข้างนอก แต่เราก็มีอาหารให้เขาอยู่ในเล้านะครับอย่างที่ท่านเคยเห็น เราจะเทให้เขาแต่เขา อยากหากินสิ่งอะไรแปลกๆใหม่ๆนะฮะ นู่นฮะพ่อเขาแม่เขานู่นนั่นไอ้เสียงไอ้โต้งขัน เดินพาชมรอบๆครับอากาศยามเช้า สดใสครับ นี่ ต้นก้ามปูครับ หรือใบสำชา ก้ามปูสำชาหลายๆอย่างไงครับ <laughs> เนี่ยแต่ก่อนสมัยเป็นเด็ก เคยช่วยพ่อช่วยแม่เก็บคั่งนะครับท่านเคยสมัยก่อน เมื่อ 40-50 ปีที่ผ่านมาครับประเทศไทยจะปลูกคั่งส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกคั่งกันนะครับ เอาไว้ใส่ แถวบ้านนอกก็จะทำไปเป็นตัว ประสานด้ามมีดนะฮะใส่ ด้ามมีดยึดด้ามมีด ด้ามมีดด้ามพระนะเนี่ยข้าง โลก็หลายบาทเสาร์อาทิตย์ก็ขึ้นตัดกิ่งคั่งกันนะครับ เรามาแกะขายมือนี่ดำหมดแล้วพี่น้อง ต้องใช้สบู่ลายฮะยุคนั้นคือสบู่ลายสบู่ก้อนๆมันสบู่ลาย หอกดีนัก และอีกอย่างหนึ่งก็ ใช้ได้ดีครับ แต่ต้นก้ามปูหรือต้นสำฉาเนี่ยใบเขาเอามาทำเป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับ เนี่ยบางคนเขาปลูกเป็น10 ไร่20 ไร่เลยปีหนึ่งไม่ต้องทำนาขายแต่ใบนะครับมาทำใบก้ามปูปุ๋ยจากใบก้ามปูนี่แหละครับ ร่มรื่นดีครับพี่น้องให้ลมให้เงาดี นี่ ส่วนเรานี่แล้วก็เปิด โล่งโจ้งเลยครับเนี่ย เราไก่ดำของเรา ไม่ยอมหนีไปไหนแล้วครับพวกนี้ ถ้าไปไล่อย่างนี้ไม่ยอมหนีเลยครับ หากินเองไม่ค่อยจะเป็น ปล่อยอิสระแล้วครับพี่น้อง เนี่ยพาดูไข่ครับพี่น้องไข่ดกจริงๆนะครับเมื่อวานผมเก็บไปแล้ว10 กว่าฟองครับเนี่ยนี่ไข่เลยเนี่ยไข่อีกแล้ว ช่วงนี้ฟักมันก็ยังไงไม่รู้ครับ มันเน่าบ้างอะไรบ้างครับ เลยเก็บไปกินนะครับ อันนี้ยังไม่ออกเป็นตัว ให้เขาฟักเองธรรมชาติ เนี่ย เราต้องคอยเช็คดูด้วยนะครับ ว่าไข่มันเน่าหรือเปล่า เน่าแล้วก็เอาออก ถ้าไม่ออกมันระเบิดระเหม็นหึงเลยครับพี่น้องเอ้ย ไอ้นี่ไหม ตัวนี้มันบ้าฟักครับ จะฟักเป็น 4-5 เดือนแล้วเนี่ย จะพร้อมหมดแล้วเนี่ย พร้อมหมดแล้วลูกเอ้ย บ้าฟักเนี่ย ตอนนี้ฟักดีครับ พันธุ์นี้สายนี้ครับ สาย 3 นะฮะ เหลืองทองของเราเนี่ยฟักเก่งมาก นี่อีกตัวลูก ลูกดูดิ ดูดิแป๊บนึง แหม อันนี้ยังครับเนี่ย ไข่เก่าครับ ถ้าเป็นไข่ใหม่มันสีใสๆ ขาวๆ ครับ จะปล่อยให้เขาฟักไปครับเนี่ย โอเคครับ สวัสดีครับ